สวัสดีครับ อยู่กับ PaoPaoRacing Shop Ubon นะครับ นี่ช่างปูช่วงล่างซิ่งจัดไปอีกแล้วหนึ่งคัน คันนี้จัดชุดโปรนะครับ จัดชุดโปรโมชั่นล้อพร้อมยางนะครับ ล้อพร้อมยางแล้วก็ย้ายแหนบจัดทรงโช้คหลัง อุปกรณ์ครบหน้าหลัง จัดเพิ่มท่อออกท้ายไปไทเทแล้วก็ remap นะครับ remap สเต็ปซิ่งกึ่งใช้งานนะครับ by เสี่ยแก่งหลักร้อยครับผม บอกเลยสุดแน่นอน นี่ล้อเป็นล้อของน้ากมลนะครับ KM Racing นะครับ Made in Thailand นะครับผม ยาง 255/55 ครับผม สวยงาม นี่ครับ ขนาดของกำลังขึ้นนะ มันขึ้นทั้งคนทั้งของทั้งล้อทั้งยางนะครับ อันนี้คือทรงนี้นะ จัดทรงย้ายแหนบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม